ปลาเราเริ่มเดือดเริ่มสุกแล้วจ้ะปลา เราก็จะใส่ เห็ดเลยจ้ะ สวัสดีจ้าวันนี้จะมา เพิ่งจะเลิกงานจ้ะวันนี้จะมาทำต้มยำกุ้งจ้ะ ดู ทำด้วยบ่นไปด้วยจ้ะเพื่อนๆจ้ะดูกุ้งแช่แข็ง บอกว่า King Prawn ดูสิ มาสำเร็จรูปแล้วจ้ะ ที่แช่แข็งมา น่าเบื่อมากเลยจะกินอะไรก็แบบมีแต่ของแช่แข็งจ้ะดูสิ อันนี้ก็200กว่านะเนี่ยประมาณนี้ให้แฟนซื้อให้ ได้มาแบบนี้ความที่อยากเนาะต้องกินด้วยทั้งกินทั้งบ่นแฟนเนาะว่าไปซื้อ ของที่แบบว่าซื้อไม่ถูกใจเราอะเนาะ เขาบอกมันไม่มีมันมีแต่แบบนี้เขาก็เลยเอามาให้เนาะ นี่จ้ะอันนี้ก็ปลาสลิดเราก็จะใส่ด้วยแล้วกันพอดีปลาสลิดซื้อมาไว้นานแล้วจะเอาใส่ตู้เย็นมาตั้งนานแล้ว วันนี้เลิกงานสายจ้ะวันนี้จะ ทำต้มยำจ้ะ โมโหเนาะอยู่ผิดที่ผิดทางจริงๆประเทศนี้หาอะไรก็ไม่รู้ทะเลเต็มรอบแต่ไม่มีของสด ไม่มีของปลาสดขาย แล้วก็ใส่เท่าที่มีนี่แหละจ้ะแต่ใครก็ยังซื้อเข้ามาก็ เมื่อกี้ไปบนให้แฟนเขาฝากเขาซื้อนะให้แฟนเขาซื้อให้ ดูดิ จะเน่าแล้วก็เน่าอีกเนาะ ไปบอกทำไมเธอไม่เลิกเขาบอกไม่มีมันมีแต่แบบนี้ ช่างเถอะ ไม่ได้กินต้มยำมานานมากเลยจ้ะต้มยำนึกอยากกินซดน้ำร้อนๆเห็ดเนี่ยก็ซื้อมาก็ กินไม่ทัน เราก็ใส่เห็ดด้วยจ้ะ อันนี้เป็นเราผสมกับน้ำกะทิจ้ะนะน้ำกับน้ำกะทิเราต้องการแบบ น้ำเข้มข้นจ้ะนะ ใส่ให้หมดไปเลยเกลือหมดแล้ว หอมทุบ ตะไคร้ แล้วเราก็จะ ใส่กระเทียมทุบด้วยจ้ะ เราจะใส่ปลาก่อนเนาะปลาสลิด ไข่เต็มเลยจ้ะแต่เราไม่ชอบไข่มัน ซื้อมา ไม่ชอบเลยไม่ค่อยชอบกินปลาสลิดเนาะ เห็นมันน่ากินแต่ว่าที่จริงแล้วก็ไม่ชอบจ้ะ เราจะกินให้หมดไปเลย ปลาเราเริ่มเดือดเริ่มสุกแล้วจ้ะปลา เราก็จะใส่ เห็ดเลยจ้ะ เราจะใส่พริกเผาด้วยจ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะให้มีรสชาติเข้มข้นเนาะ เราจะใส่สัก2ช้อน นี่จ้ะ เสร็จแล้วเราใส่กุ้งเลยจ้ะ กุ้งมันสุกไวเนาะเห็นกุ้งแล้วก็ไม่อยากจะกินเลย ไอเรื่องสดเนี่ยมัน นะ เห็นกุ้งแล้วก็ เบื่ออาหาร นี่ถ้าไม่อยากซดน้ำร้อนๆนี่จะไม่ทำเลยนะวันนี้ต้มยำเนี่ยนะเพื่อนๆรอให้วันหยุดแล้วเข้าไปซื้อ อีกเมืองหนึ่งเนาะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ มะเขือเทศเลยจ้ะ เดี๋ยวเราจะใส่เพิ่มพริกนี้อีกนิดหน่อยเนาะต้องการสีสันให้สวยๆจ้ะนะสีแดงเพราะว่าเราไม่ได้ใส่พริกเยอะจ้ะ ก็ต้มไปเรื่อยๆจนกว่า เราก็จะปรุงรสด้วยรสดีเอ้ยไม่ใช่ โอเคจ้ะตอนนี้เรียบร้อยแล้วจ้ะเพื่อนๆนะปรุงรสชาติเรียบร้อยแล้วจ้ะใส่พริก แห้ง เราไม่ได้ไปคั่วเนาะใส่ไปเลยจ้ะ เสร็จแล้วก็จะเป็นต้นหอมผักชี ที่เราหั่นไว้จ้ะ ใส่เยอะๆจะได้หอมๆ แค่นี้ก็เรียบร้อยจ้ะเพื่อนๆเราไม่ได้เพิ่มไอ้พริกเผาอีกเนาะ มีแบบไหนก็กินแบบนั้นจ้ะ โอเคอยู่ จะดูปลาของเราสิว่าเป็นยังไง ปลาสุกเรียบร้อยแล้วจ้ะ ต้มยำหม้อเบ้อเร่อเลยจ้ะเพื่อนๆจ้ะ ต้มยำกุ้งจ้าใส่ปลาสลิดจ้ะเพื่อนๆนี่ ปลาสลิดตัวใหญ่ๆมีไข่เต็มเลย นี่จ้ะ ทำกับข้าวทีไรก็เครื่องไม่ครบสักทีหนึ่งจ้ะแต่ก็กินได้เนาะอยากกินแล้ว กุ้งก็แพงแถมกุ้งแช่แข็งอีก นี่จ้าต้มยำของเราเรียบร้อยแล้วจ้ะเพื่อนๆหน้าตาก็จะประมาณนี้จ้ะ นะกินกับข้าวร้อนๆจ้ะ ใครมีมะนาวก็บีบมะนาวใส่เนาะแต่เรามะนาวหมดจ้ะก็เลยกินแบบนี้จ้ะนี่ หน้าตาน่าทานมากเลยจ้ะแต่ยัง ถ้ามีกุ้งสดกว่านี้นี่ท่าทางจะน่าทานกว่านี้จ้ะเพื่อนๆ มาจ้าชิมรสชาติต้มยำกับเราจ้ะ ไม่เลวไม่เลว